ป๋า
ไฟเพียรขวัญโอ้ซอยไฟเพียรขวัญเว้ยตั้งซื้อตั้งเซอให้
หลวงพ่อดวนตั้งงั้นแหละ
โอ้ จะเอาอะไรเรามาเป็นเหตุในการตั้ง
มีคนชื่อนั้นชื่อนี้อยู่ในนี้
ไฟเพียร เหรอ มาจากลำนาเนี่ย
ฮะโยมมาจากไหนกัน
เชียงใหม่ อ่ะ
เจียงใหม่กะโอ้ย
อ๋อเชียงใหม่
คนเจียงใหม่ มาจะไดนี่
เดี๋ยววันนี้จะไปที่ศีรษะ
อะไรยี่ห้อฮาร์เวอร์
อ๋อไปหาหลวงตาดวงดี
ฮะ ฮะ
รถไฟฟ้านี่
อ๋อฮาร์เวอร์
รถไฟฟ้าบอก กึ่งกึ่งกึ่งไฟฟ้าไฮบริดไฮบริดเขาเรียกรถไฮบริด
อ๋อ ไฮบริดไฮบริดเหรอ ไฮบริดฮาร์เวอร์ฮาร์เวอร์
G จี เอ็ม ยี่ห้อนี้คนจองเยอะ
โอ้
จี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย
ชื่อใหม่เพิ่งเคยได้ยินในหู
เดี๋ยวนี้
ฮาร์เวอร์
รถใหม่ๆไฟฟ้ามาหลายยี่ห้อ
ของไทยไปทำอยู่ที่ไทย
ไทยก็
โรงงานในไทยเยอะ
<laughs> ยังไม่มี
อ่า ตอนนั้นแน่สาธารณโภคี
ขอนแก่นเชื้อ ขอนแก่นเชื้อ
ขอนแก่นเชื้อโอ้
โอ้